เก้าหนึ่ง เกษตรทำเอง
อ่าสวัสดีคุณผู้ชมนะคุณผู้ฟังด้วยนะคะ เราไลฟ์กันเรียบร้อยแล้วนะกับช่วง เก้าหนึ่ง เกษตรทำเอง ไลฟ์กันผ่าน ห้า ช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook X นะ Instagram TikTok นะ YouTube นะชื่อเดียวกันเลย เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง Trafficpro นะคะแหมหลายช่องทางบางทีก็ลืมนะแล้วก็วันนี้เนี่ยพูดคุยกันในหัวข้อที่มีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งนะฝากเข้ามาคุณเตือนใจมามาเม้นนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าอยากจะให้พี่นุ้ยเนี่ยนะคะคุยเกี่ยวกับเรื่องการปลูกดอกกุหลาบหน่อยวันนี้พี่นุ้ยก็ไปหาข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปที่สายของว่าที่ร้อยตรีหญิงประภาพรวิกลหรือว่าพี่นุ้ยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะพี่นุ้ยคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีน้องอาทิตยาค่ะ
เป็นยังไงบ้างที่นครฝนตกไหมจ๊ะ
ที่นครศรีธรรมราชนี่ฝนตกเป็นบางช่วงนะคะคุณผู้ฟัง
อืม
เมื่อวานนี้ก็เออตกในช่วงบ่ายๆค่ะ
อ๋อก็น่าจะเหมือนกันกับที่กรุงเทพเลยเมื่อวานนี้ก็ฝนมาช่วงเย็นๆพี่นุ้ยโอ้โหตกหนักมากนะคะ
ใช่คุณผู้ฟังแล้วก็ทั้งตกหนักทั้งลมแรงด้วยค่ะ
แต่ว่าเช้านี้เนี่ยที่นครยังไม่มีฝนเนาะ
ยังไม่มีฝนค่ะเช้านี้อากาศสดใสแสงแดดกำลังเริ่มจะมา
โอ้มีแดดแล้ว
แต่ว่า ดูลักษณะพยากรณ์อากาศแล้วเย็นนี้ก็น่าจะน่าจะตกอีกนะคะ
เออส่วนใหญ่เขาจะมาช่วงแบบบ่ายๆค่ำๆอะไรแบบนี้เนาะพี่นุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะคุณผู้ฟังก็เวลาจะเดินทางไปไหนก็พกพาร่มด้วยนะคะ
อืม <laughs> พกร่มไปด้วยยืดอกพกร่มช่วงนี้นะคะ
ใช่
โอ้เพราะว่าฝนก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วเนาะพี่นุ้ยเนาะอีกไม่นาน
ใช่ค่ะ
อืมนะสัปดาห์ที่แล้วค่ะมีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งคุณเตือนใจก็มาคอมเมนต์ใน Facebook Live บอกว่าอยากจะให้พี่นุ้ยเนี่ยพูดถึงนะการปลูกกุหลาบหน่อยนะเพราะว่าอาจจะชอบด้วยส่วนตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะวันนี้พี่นุ้ยก็เลยไปรวบรวมข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ก็คือเราจะมาพูดถึงต้นไม้ที่แบบเป็นต้นไม้ที่ที่ให้ความงามเนาะแล้วก็บรรยากาศในสวนได้ด้วยนะคะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกเพื่อตกแต่งสวน
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่เขาเรียกว่าเพิ่มความสดชื่นสวยงามให้กับสวนได้นั่นก็คือเขาเรียกว่า ต้นกุหลาบเนาะ
อืม
กุหลาบเนี่ยก็เขาเรียกว่ามีฉายา
ค่ะ
ราชินีแห่งอุทยาน เชื่อกันว่าบ้านใดปลูกกุหลาบไว้ในบ้านแล้ว จะทำให้เกิดความสง่างามแล้วก็ภาคภูมินะคะ แล้วก็เมื่อเวลาที่ใครมาที่บ้านของเราเนี่ยก็จะมีความรู้สึกดูโดดเด่นเมื่อเมื่อเมื่อผู้ที่มาพบเห็นนะคะ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้แล้วกุหลาบเนี่ยก็ยังมีเขาเรียกว่ามีกลิ่นที่หอมเอ่อช่วยเพิ่มบรรยากาศดีๆให้กับสวนหรือว่าบริเวณบ้านได้นะคะ ทีนี้คนก็เลยเขาเรียกว่าคุณผู้ฟังที่ขอมาอาจจะเป็นคนที่แบบนิยมปลูกกุหลาบนะคะ
อืม ค่ะ แล้วก็กลิ่นกุหลาบเนี่ยพี่นุ้ยเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะ
แล้วก็
ไม่เหมือนดอกไม้อย่างอื่นนะ
ใช่แล้ว แล้วก็แต่ละหลักแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็เขาเรียกว่ามีกลิ่นเป็นของตัวเอง มีกลิ่นเฉพาะและแต่
อืม
พันธุ์นะคะ
ค่ะ แล้ว
เออจริงๆแล้วกุหลาบเนี่ยก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของความรักด้วยนิยมมอบให้กัน
อืม กุหลาบแดงใช่ไหม
ใช่
เออ นะคะ
แล้วก็แล้วก็วันนี้เราจะมาหาลงลึกในเรื่องของรายละเอียด แล้วก็วิธีการดูแล แล้วก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอ่อสำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบแล้วก็เอ่อจะได้เอาไปใช้ว่าเราควรจะดูแลต้นกุหลาบอย่างไรนะคะ
ค่ะ อา
เรามาดูกันเลยว่าไอ้เจ้ากุหลาบเนี่ยถ้าเหมือนจะบอกว่าง่ายง่ายต่อการดูแลใส่ใจมันก็ง่ายอยู่แต่ว่ายากมันก็ยากนะคะคุณผู้ฟังอันนี้ก็ก็ให้ช่วยเก็บรายละเอียดของวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยเอาไปใช้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วกุหลาบเนี่ยต้องการการใส่ใจเป็นพิเศษนะเพราะว่าบางท่านบอกว่าปลูกไปแล้วทำไมมันตายเนี่ยมันมันมันไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะอยู่ประดับสวนให้เราเนาะ
อืม
ซึ่งซึ่งจริงๆกุหลาบเนี่ยมันมีความมีเขาเรียกว่าเป็นดอกไม้ที่มีเสน่ห์แล้วก็งดงามนะคะแล้วก็จะสามารถออกดอกให้เราชมอยู่ได้ตลอดทั้งปีแต่ว่าในบางช่วงเนี่ยก็ก็ยากมากต่อการออกดอกนะคะแล้วก็การเจริญเติบโตก็ได้ไม่ค่อยดีอย่างเช่นในช่วงฤดูฝนเนี้ยค่ะมันก็จะโตไม่ค่อยดีนะคะ
ค่ะ อืม
เขาจะเขาจะชอบในในฤดูฤดูแบบอ่าอากาศหนาวอย่างเงี้ยค่ะช่วงพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเป็นเป็นช่วงที่เขาอะ จะจะออกดอกดีนะคะ
อืม ก็นี่ไง บางคนอาจจะแบบว่า เอ๊ะ ทำไมฉันปลูกกุหลาบช่วงหน้าร้อนหน้าฝนไม่ค่อยออกดอกเลย เขาก็จะมีช่วงออกดอกของเขาใช่ไหมพี่หนุ่ย
ใช่ค่ะ
อืม นะคะ
แล้วก็เออสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการปลูกกุหลาบอันนี้บอกคุณผู้ฟังเลยนะ
ค่ะ
มันก็มีแค่หลักๆเหมือนต้นไม้ทั่วไปที่ที่เราที่เราปลูกแล้วก็ดูแลหลักๆก็คือเรื่องดิน
อืม
สีน้ำแล้วก็แสงนะคะนี่ก็คือสี่อย่างนี้แล้วก็เพิ่มเพิ่มเติมในเรื่องของการดูแลใส่ใจแล้วก็สนใจเพราะว่ากุหลาบอาจจะต้องดูแลทุกๆวันนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะได้ชมความงามของเขาเนี่ย
ค่ะ
เรามาดูเอ่อเรื่องแรกก็คือเรื่องดินนะคะ
อืม
ดินเนี่ยคือถ้าเราถ้าเราดินดีอะค่ะต้นไม้ของเราก็จะเจริญเติบโตดีแล้วก็จะแข็งแรงแต่ไม่ได้มีโรคอะไรเข้ามานะคะอันนี้ต้องเริ่มจากดินเลยนะคุณผู้ฟังต้องดินที่เหมาะสมต่อการปลูกปลูกกุหลาบเนี่ยควรจะเป็นดินร่วนหรือว่าดินร่วนปนทรายที่มีลักษณะแบบว่าความโปร่งเมื่อเวลาเรารดน้ำแล้วสามารถระบายน้ำได้อย่างอย่างดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราควรที่จะนำปุ๋ยคอกเก่าๆหรือเศษเอ่อวัสดุที่ย่อยสลายแล้วมาผสมทุกเอ่อเป็นประจำนะคะเพื่อเพิ่มความโปร่งแล้วก็ให้ธาตุอาหารในดินด้วย
ค่ะ อืม อืม
นี่สำคัญมากคุณผู้ฟังเวลาที่เราไปซื้อกุหลาบมาเออเมื่อได้ต้นกุหลาบมาเราก็จะเอาต้นกุหลาบของเรามาพักไว้ก่อนสักหนึ่งวันหรือสองวันแล้วในร่มแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนกุหลาบในถุงเนี่ยค่ะมาลงในกระถางที่เหมาะสมนะคะซึ่งขั้นตอนที่สำคัญมากในเรื่องของดินเนี่ยดินเราควรที่จะมีการเขาเรียกว่าผสมดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งจะต้องมีอัตราส่วนในเรื่องของเอ่อธาตุอาหารพวกปุ๋ยหมักอย่างเงี้ยค่ะผสมลงไปด้วยเพื่อเพิ่มธาตุอาหาร
ค่ะ
แล้วควรจะหมักอย่างน้อย สามถึงหก เดือนนะคะแล้วค่อยจะเอาไปใช้
อืม ไม่ใช่แบบว่ามาผสมกันวันสองวันแล้วได้เลย คือต้องไปเอาดินไปผสมกับปุ๋ยเนี่ย
ใช
สักระยะหนึ่งก่อน
่ค่ะ ใช่แล้วก็ดินผสมทั่วไปที่เราซื้อมาแล้วก็เอามาปลูกเลยอันนั้นไม่ได้มีธาตุอาหารอะไรมากมายทีนี้เวลาเราปลูกลงไปเนี่ยต้นมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเพราะเขาไม่มีธาตุอาหารนี่สำคัญมากเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเลยที่ที่เราจะต้องจะต้องใช้ในเรื่องของดินนะคะ
อืม ค่ะ
เออเพราะว่าคนส่วนมากก็จะไปซื้อดินปลูกมาแล้วก็เอาใส่ลงไปในกระถางแล้วเอาต้นกุหลาบเนี่ยใส่ลงไป
อืม
ซึ่งมันไม่ได้มีธาตุอาหารอะไรเลยก็ไม่ได้ใส่อะไรก็ปลูกรดน้ำปกติทั่วไปแต่มันไม่โตอย่างนี้นะคะ
อ๋อ อยู่ที่ดินเลยนะ ดินคือต้องแบบเริ่มหมักแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักหกเดือนใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนานเหมือนกันนะเนี่ย
ซึ่ง ซึ่งกุหลาบเนี่ยสามารถปลูกได้ทั้งในกระถางหรือว่าลงดิน
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วก็ความสะดวกหากว่าเรามีพื้นที่น้อยก็จะอาจปลูกลงในกระถางแล้วก็สิ่งสำคัญในกระถางนั้นจะต้องมีรูระบายน้ำมากพอเพราะว่ากุหลาบเนี่ยเป็นพืชที่ชอบความชื้นนะคะ
ค่ะ
แต่เขาไม่ชอบการน้ำขังแช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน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 จะทำให้เขาเกิดโรคได้แล้วก็รากรากเน่าหรือว่า
อ๋อ อ๋อ อืม
อาจจะ เออ
ค่ะ
คือพื้นที่เนี่ยก็จะต้องมีที่เหมาะสมด้วยมีปริมาณแสงแดดที่เพียงพอเพราะเขาว่าจะชอบแสงแดดมากนะคะกุหลาบเนี่ย
อืม อ้าวสายหลุดไปเลย <laughs> ทีมงานดูให้หน่อยนะคะสายพี่นุ้ยหลุดไปแล้วโอเคเดี๋ยวระหว่างที่รอสายจากพี่นุ้ยนะคะมาดูคอมเมนต์คุณผู้ฟังนิดนึงค่ะคุณณัฐกฤตมาแล้วนะคะบอกว่าสวัสดีวันชุ่มฉ่ำนะสวัสดีเช่นเดียวกันนะที่ชลบุรีไหมคุณณัฐกฤตน่าจะอยู่ชลบุรีเนาะฝนยังตกอยู่ไหมคะหรือว่าไม่มีฝนแล้วนะคะ แล้วก็คุณณัฐกิจบอกว่าปุ๋ยหมักทำเองดีกว่าแต่ว่าต้องอดทนรอพืชทุกอย่างชอบอืมนะคะอันนี้ก็น่าจะจริงเนาะไม่มีสารเคมีด้วยแล้วก็คุณเตือนใจ นะที่ฝากคำถามเข้ามานะพี่นุ้ยก็มาพูดคุยกันแล้วเนาะวันนี้เกี่ยวกับเรื่องกุหลาบที่คุณเตือนใจอยากจะรู้นะมาทักทายกันบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นเดียวกันนะคะส่วนคุณวุฒิไกรก็ทักทายเข้ามาทาง YouTube นะบอกว่าสวัสดีครับคุณปังปังคุณนุ้ยตอนนี้ที่ใช้ทุ่งไทรน้อยอากาศมีแดดอ่อนๆอากาศกำลังเย็นเลยนะคะอ๋อพี่นุ้ยมาแล้วพี่นุ้ย
ค่ะคุณผู้ฟังเมื่อกี้ เออไม่แน่ใจว่าสายมันตัดไปหรือเปล่า
อืม ใช่สายตัดไปนะนี่ไงคุณเตือนใจที่มาถามเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะเขาก็มารับชมรับฟังเราอยู่นะคะ
นะคะ
โอ
ใช่
้ แล้วก็บอกว่าเมื่อคืนนี้พี่นุ้ยกุหลาบเพิ่งจะลอยน้ำเองค่ะที่มอเกษตรฝนอาจจะตกงานแล้วแบบน้ำท่วม
อ๋อ ใช่ใช่อันนี้ไม่ได้เลยนะคะกุหลาบเขาไม่ได้ชอบการแช่น้ำนะคะ
อืม โอ้อันนี้ลอยเลยอ่ะ <laughs> น้ำมันท่วมอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็
อืม
คุณวุฒิไกรนะคะบอกว่าคุณนุ้ยครับดอกกุหลาบเอ่อสวยทุกสายพันธุ์ครับผมแต่ที่บ้านผมเนี่ยมีดอกหนึ่งที่สวยมากๆคือดอกอะไรอ่ะดอกผักติ้ว
ค่ะ
ซากุระแห่งที่ราบสูง
อ๋อ
พี่นุ้ยรู้จักไหม
ดอกผักติ้ว
เออนะคะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกไม้ที่สามารถกินได้หรือเปล่านะคะ
เขาบอกว่าที่เอ่อมันสามารถเอาใบอ่อนนะมาทำเป็นเอ่ออาหารได้ อะไรนะเป็นซุปผักติ้วใส่ปลาทูอะไรแบบเนี้ยกินกับข้าวเหนียว
อ๋อ
อืม
อ๋อค่ะ
ผักติ้วเคยได้ยินอยู่นะรสชาติจะยังไงอ่ะเปรี้ยวๆป่ะ <laughs> ไม่รู้ใช่ไหมนะคุณวุฒิไกรเออ นะไม่แน่ใจ
อ๋อดอกก็ค่อนข้างจะสวยนะคะคุณผู้ฟัง
อืมนะเขาบอกว่ามันก็สวยแล้วก็เออใบก็ไปทานได้เออประมาณนี้นะคะ
ไม่ใช่ดอกซากุระเลยไหมเนี่ย
ก็เขาบอกว่าเป็นซากุระแห่งที่ราบสูงคล้ายๆใช่ไหมล่ะ
เนาะ
นะ
สวยมากเลยนะคุณผู้ฟังเนี่ยโอ้แล้วก็มันเป็นไม้ยืนต้นใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
อยู่ได้นานเนอะค่ะ
อืม นะ แล้วก็คุณจันทาลอยหามาทักทายกันนะคะ คุณลาวัลย์วงศ์เฉลาก็มาทักทายกันด้วย คุณฉัตรมงคลชฎาแก้ว
สวัสดี
บอกว่าอรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ครับผม อืม
สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
อ่ะ มาต่อกันที่เรื่องกุหลาบ เมื่อครู่นี้เราคุยกันเรื่องดินไปแล้ว ว่าเขาก็ชอบดินแบบร่วนซุยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ไม่ชอบน้ำเฉอะแฉะนะ
ไม่ชอบเลยนะคุณผู้ฟังแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องแดดนะคะ
อืม ค่ะ
แดดนี่ก็คือสำคัญเอ่อมากๆเช่นกันนะคะแล้วก็เวลาที่เราปลูกเนี่ยควรจะมีพื้นที่ที่เพียงพอนะคะ
ค่ะ
เออแล้วก็เวลาปลูกเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังเน้นย้ำนิดนึงว่าอย่าให้ต้นกุหลาบนี่ชิดกันจนเกินไปนะคะเออเพราะว่ามันจะมันจะเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตแล้วก็การออกดอก
อืม
เพราะว่าถ้าแน่นเกินไปเนี่ยมันก็จะเบียดเสียดกันนะคะแล้วก็มันก็เหมาะแบบว่าอาจจะเกิดโรคได้
ค่ะ
อันนี้เราก็ควรจะให้มันโปร่งๆนะคะเดี๋ยวจะสอนวิธีการตัดแต่งกิ่งนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็ที่สำคัญก็คือการดูแลรดน้ำต้นกุหลาบเนี่ยควรจะใช้น้ำที่สะอาดไม่เป็นน้ำที่สกปรกเจือปนนะคะแล้วก็ไม่เป็นกรดหรือด่างจนเกินไป
อืม อืม อืม
สำหรับช่วงเวลาในการรดน้ำเนี่ยควรรดน้ำอย่างสม่ำเสมอทุกวันในช่วงเช้าที่มีแสงแดดอ่อนๆนะคะซึ่งไม่ควรรดในช่วงที่มีแสงแดดแรงๆยิ่งในช่วงฤดูร้อนเนี่ยจะทำให้ใบเฉาหรือว่าเกิดรอยไหม้
ค่ะ อืม
แล้วก็ในส่วนในช่วงฤดูฝนนี้อาจไม่จำเป็นในการรดน้ำบ่อยเพราะจะทำให้ดินเนี่ยแฉะแล้วก็รากเน่าจนกุหลาบของเราเนี่ยตายได้นะคะ
ค่ะ
เออจริงการดูแลใส่ใจต้นกุหลาบอย่างสม่ำเสมอเนี่ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยก็ควรดูแลเป็นประจำวิธีการที่สำคัญมากก็คือในช่วงเราตื่นเช้าขึ้นมาเราควรจะไปดูกุหลาบของเรานะคะแล้วก็ตัดแต่งเขาเรียกว่าเอ่อใบที่เสียใบที่เป็นโรคหรือว่ากิ่งที่ไม่ดีกิ่งที่เสียหรือว่าดอกที่ร่วงโรยไปแล้วเนี่ยเราควรจะเอาออกไปให้หมดนะคะในในต้นกุหลาบหนึ่งต้นที่เราปลูกเนี่ย
อืม
มันก็จะช่วยเอ่อไม่ทำให้เกิดโรคได้แล้วก็ดูในเรื่องของแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม นะคะ ต้องใส่ใจเขาหน่อย
นี่ก็สำ
เพราะว่าดอกเขาสวยอะ
ใช่
ใช่ไหม
อ่าใช่แล้วก็เทคนิคในการตัดแต่งทรงพุ่มเขาเรียกว่าเอ่อเอ่อเป็นเป็นแบ่งเป็นแบ่งเป็นสามระดับนะคะอันนี้อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจว่าต้องแต่งยังไงเนาะเพราะบางท่านแบบไม่กล้าตัดแต่งกิ่งต้นกุหลาบก็ปลูกปลูกปลูกไว้อย่างนั้นแหละเนาะ
อืม ค่ะ
เออไม่ได้กล้าแต่งกิ่งเลยซึ่งจุดประสงค์หลักของการ เอ่อทำให้กุหลาบมีพุ่มที่สวยโดยการตัดแต่งกิ่งเขาเรียกว่าที่สำคัญแล้วคือกิ่งแห้ง ในกุหลาบเนี่ยเวลาเราปลูกลงไปเนี่ยมันมักจะมีมีกิ่งที่เป็นแห้งๆอันนี้คือสำคัญมากต้องตัดออกเพราะกิ่งนั้นเป็นโรคแล้วก็กิ่งที่ซ้อนกันหรือว่าเบียดกัน นะคะซึ่งจะแบ่งเป็นสามระดับก็คือเขาเรียกแบบแรกก็คือตัดเบา นะคะก็คือเน้นในเรื่องตัดแต่งกิ่งที่เกะกะหรือตัดออกไปที่แบบกิ่งที่ไม่ได้ใช้งานนะคะ
ค่ะ
อ่ะตัดที่สองก็คือตัดกลาง เน้นการตัดกับต้นที่ไม่แข็งแรงมากนักให้กิ่งมีความยาวพอสมควร
อืม
ไม่มากหรือน้อยไป นะคะอันนี้ต้องต้องดูนะคะต้องพิจารณาดูแล้วก็อีกอย่างก็คือตัดหนัก
ค่ะ
ตัดหนักนี่เหมาะกับต้นที่แข็งแรงโดยตัดแต่งกิ่งเล็กๆออกแล้วก็จะเหลือกิ่งเขาเรียกว่ากิ่งประธานก็คือกิ่งหลักๆอะค่ะ
อืม อืม
เอออันนี้คุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจนะคะมันจะมีใน สามารถเสิร์ชหาข้อมูลเออลักษณะของการแต่งได้นะคะ ก็จะมีเทคนิคอยู่ในการแต่งตรงนี้แล้วก็มันสำคัญมากในช่วงของการตัดแต่งในช่วงที่พักดอกเนี่ยค่ะ
อืม
เพื่อที่จะให้เขาแตกแตก กิ่ง แตกออกมาใหม่แตกยอดออกมาใหม่นั่นเลยเวลาที่เขาแตกยอดออกมาใหม่เขาก็จะออกดอก นะคะมันคือสำคัญมากถ้าเราไม่แต่งกิ่งเลยต้นของเขาจะค่อยๆค่อยๆโทรม แล้วก็ ค่อยๆตายไปนะคะ
อืม นะคะ มันต้องตัดแต่งกิ่งด้วย เพราะว่า โอ้โฮ คือเคยเห็นดอกกุหลาบเหมือนกันเนาะ ใบเขาก็จะเยอะ มีหนงมีหนามอีก บางทีมันอาจจะแย่งอาหารกันไหม เป็นไปได้เปล่า?
ใช่ใช่แล้วก็ใบที่เป็นโรคเนี่ยใบที่เป็นโรคหรือว่าใบที่เหลืองที่ร่วงหล่นที่ใต้ใบที่ควรจะเก็บออกไปให้หมดนะคะอย่าให้เหลือไว้ในในบริเวณพื้นที่เพราะว่ามันจะเป็นสาเหตุของการก่อโรคได้
อืม
แล้วก็หลังการตัดแต่งกิ่งอันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำสูตรปุ๋ยที่หนึ่ง
ค่ะ
ก็ควรจะใส่ปุ๋ยสูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะคะอัตราสองกิโลกรัมต่อกระถางสองกรัมสองกรัมต่อกระถางแล้วก็
อืม
เอ่อหลังจากนั้นอ่ะเมื่อเขาแทงเขาเรียกว่า แทงยอดอ่อนออกมาจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณสิบสองเซนก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะคุณผู้ฟังสิบหก สิบหก สิบหกหรือว่าสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบสาม สิบสาม สิบสามนี่ก็ได้นะคะอัตราสองกรัมต่อกระถาง
อืม
เท่านี้นะคะดอกกุหลาบของเราเนี่ยก็เจริญเติบโตแล้วก็ผลิดอกเบ่งบานให้เราชื่นชมเป็นระยะเวลาตลอดทั้งปีได้นะคะแล้วก็ควรจะใส่ปุ๋ยหมักนะคะเป็นประจำนะคะคุณผู้ฟังก็คือให้ดูไปนะคะว่าถ้าดินของเราไม่มีความโปร่งไม่มีความร่วนซุยแล้วก็หาอินทรีย์วัตถุเนี่ยใส่ลงไปนะคะ
อืม อืม นะคะ ก็ปุ๋ยหมักเนี่ยใส่เป็นประจำ ส่วนปุ๋ย อ่า เคมีนี่ต้องใส่ยังไงอะ สักกี่เดือนใส่ครั้งหนึ่งอะพี่นุ้ย
ใช่ก็คือเราดูในช่วงที่เขาเขากำลังหลังเราตัดแต่งกิ่งนะคะเราก็ก็ใส่
อืมอ่ะหลังตัดแต่งกิ่งก็คือใส่ไปหน่อยนะเพิ่มธาตุอาหารให้เขานิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้ก็คือ กุหลาบของแต่ละบ้านนี่ก็จะไม่เหมือนกันให้เราว่าช่วงที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จเราก็ใส่ปุ๋ยไอ้เนี่ยสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยลงไปก่อนเมื่อเวลาที่เขา
อืม
เออเขาเรียกว่าแทงยอดอ่อนออกมาแล้วก็มีความยาวได้ประมาณสิบสองเซนก็ใส่สูตรใส่สูตรเสมอนะคะ
อืม ค่ะ
หนึ่งถึงสองช้อนชาต่อต้น
อืม โอ้นะคะ
ต้อง
เออ
ดูต้องดูในปริมาณที่ที่พอดีแล้วก็เหมาะสมไม่มากหรือน้อยจนเกินไปนะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
บางทีเขาอาจจะตายได้เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยมากเกินไปนี่ก็ต้องดูด้วยนะ
อืม ค่ะคุณไพรัตน์มาทักทายกันนะคะพี่นุ้ยบอกว่าสวัสดีครับคุณนุ้ยแล้วก็น้องปังปัง นะ
สวัสดีค่ะ
คุณณัฐกฤตบอกว่าสัปดาห์หน้าอยากให้พี่นุ้ยคุยเรื่องผักเคลผักเคลใช่ไหม
อ๋อได้
เออเพราะว่าเป็นผักเพื่อสุขภาพแล้วก็ราคาดีมากๆเลยตอนนี้ก็กำกำลังขยายแปลงเพิ่มด้วยนะคะ
ใช
โอ่้นะแล้วก็เดี๋ยวนะ มีคุณคุณครีมมาทาง YouTube นะบอกว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะอยากจะฟังเรื่องการปลูกทุเรียน
อ๋อสวัสดีค่ะ
อืม การปลูกทุเรียนเนี่ยเราเคยคุยกันไปแล้วเนาะพี่นุ้ยเนาะมีหลาย อีพี
ใช่
เลยนะคุณครีมไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ นะ
ใช่ค่ะ
โอ้เพราะว่าคุยกันไว้หลายอี
แถวนี้ก็
พี
ที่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 ดีมากเลยค่ะปลูกที่บ้านนี่ปลูกไว้แต่ว่าช่วงนี้นะคุณผู้ฟังหนอนค่ะ
อืม
หนอนใยผักนี่ลงทุกวันเลยอันนี้ต้อง
ไม่ถึงอะไรทุเรียนน่ะเหรอ
ต้นเคลค่ะ
อ๋อต้นเคล เราก็ไปนู่นสิแหละนะก็ไม่บอกถึงบอกคุณครีมก่อนนะถ้าแบบว่าอยากจะดูเรื่องการปลูกทุเรียนเนี่ยสามารถไปดูย้อนหลังได้นะเพราะว่าพี่นุ้ยอธิบายไว้แบบละเอียดมากเลยแม้กระทั่งการเตรียมดินหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผักเคลนี่ก็คือเดี๋ยวจะมาคุยกันสัปดาห์นอกสัปดาห์หน้าเนาะถ้าพี่นุ้ยแบบว่าไม่ได้ติดธุระอะไรใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าไม่ติดภารกิจที่ไหนนี่ก็พยายามจะมาคุยกับคุณผู้ฟังนะคะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยสัปดาห์ที่แล้วอาจจะสัญญาณไม่ค่อยดีเพราะว่าอยู่อยู่นอกพื้นที่นะคะ
อืม อยู่ที่ไหนนะลืมละ พัทลุงปะ
อ่าไปภารกิจที่จังหวัดพัทลุงค่ะ
อ่า เออนะพัทลุงนะคะอ่ะทีนี้มาดูการขยายพันธุ์หน่อยพี่นุ้ยว่าเอ๊ะกุหลาบนี่มันขยายพันธุ์ได้กี่วิธีอะคะ
เอ่อจริงๆอยากจะพูดในเรื่องของปุ๋ยก่อนเพิ่มสักนิด
อ่า ได้ได้
เออ ปุ๋ยหลักธาตุธาตุหลักเนี่ยก็ เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมนะคะ
อืม
ในในกุหลาบเนี่ยถ้าเป็นไนโตรเจนเนี่ยจะช่วยให้กุหลาบเนี่ยเจริญเติบโตของใบที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์นะคะเอ่อสามารถสร้างดอก สร้างดอกของกุหลาบอยู่อยู่ที่ใบถ้าใบดีใบแข็งแรงเนี่ยค่ะดอกก็จะออกดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดอกก็จะสวยแข็งแรง แล้วก็ถ้าเราให้ไนโตรเจนมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้มีแต่ใบนะคุณผู้ฟังอันนี้ย้ำนะ
อืม
เออมีแต่ใบนะไม่ออกดอกนะไม่ติดดอกนะคะ ใส่มากเกินไปนะคะแล้วก็ฟอสฟอรัสเนี่ยจะส่งเสริมในเรื่องการเจริญเติบโตของรากทำให้รากแข็งแรงแล้วก็เอ่อออกดอกที่สมบูรณ์ถ้าเกิดว่าขาดฟอสฟอรัสอาจจะส่งผลให้ใบร่วงแล้วก็ก้านดอกอ่อนแอแล้วก็ดอกตูมของกุหลาบเนี่ยเขาจะไม่บานแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือโพแทสเซียมนะคะ
อืม
โพแทสเซียมนี้จะช่วยให้กุหลาบฟื้นตัวได้เมื่อได้รับความเครียดจากแมลงแล้วก็โรคต่างๆหรือว่าจากสภาพอากาศที่เลวร้ายนี่นี่เมื่อของคุณเตือนใจเอ่อถูกน้ำใช่ไหมน้ำอันนี้อ่าอาจจะเสริมโพแทสเซียมให้เขาสักนิดนึงเนาะแล้วก็ในเรื่องของการขาดโพแทสเซียมเนี่ยจะทำให้ขอบใบเหลืองแล้วก็ก้านดอกอ่อนแอแล้วก็ดอกตูมจะพัฒนาได้ไม่ดีนะคะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วถ้าอาหารรองนี่ก็จำเป็นเช่นกันเนาะเออได้แก่พวกแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันโบรอนทองแดงเหล็กแมงกานีสแล้วก็สังกะสีคุณผู้ฟังอันนี้ก็ใส่ใส่บ้างนิดหน่อยเล็กน้อยไม่ไม่ต้องมากนะ
ค่ะ อืม นะคะ
เพราะเราปลูกเพื่อแบบความสวยงามในบ้านเรือนเนี้ยเราก็ให้เราสังเกตดูเอานะคะแต่ว่าอันที่พูดหลักๆเนี่ยก็คือสำหรับท่านที่ปลูกเพื่อจำหน่ายเพื่อดอกเยอะๆอันนี้ก็คือต้องให้ทานอาหารอย่างเพียงพอนะถึงจะให้ดอกที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีนะคะ
ค่ะ
มาดูว่าสำหรับในช่วงการปลูกเอ่อ กลางฤดูใบไม้ผลิ เราก็คือ ช่วงนี้เราก็จะมันจะเกิดการแตกดอกใหม่นะคะก็คือใส่ปุ๋ยไนโตรเจนให้สูงๆค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตอนตอน ตอนฤดูกาล คือจะบอกว่ายังไงอ่ะ คือในการใส่ปุ๋ยเนี่ย
อืม
มันไม่สามารถชี้เฉพาะเจาะจงได้ว่าเราต้องใส่แต่ละแปลงเหมือนกันมันไม่เหมือนกันนะต้องให้เราดูสังเกตกุหลาบของเราเองนะคะ
ค่ะ อืมนะ
แล้วก็ที่สำคัญในโรค โรคเนี่ยค่ะเอ่อ มันก็จะมีโรคอยู่หลักๆเอาหลักๆเนาะ
อืม
หลักๆดีกว่าเพราะว่าเวลาของเราน่าจะไม่ทันแล้ว
อืม ค่ะ
หลักๆก็คือเพลี้ยอ่อนอันนี้เพลี้ยอ่อนนะคุณฟังก็คือจะเป็นศัตรูสำคัญของกุหลาบเลย ถ้าเราฉีดใช้น้ำฉีดรดน้ำเนี่ยมันก็มันก็หายมันก็ออกไปได้นะคะแล้วก็โรคที่สองก็คือโรคราแป้งหรือโรคใบพองลักษณะเหมือนจะมีฝุ่นแป้งจับใบย่นนะคะมักระบาดมากในช่วงฤดูหนาว ซึ่งตอนกลางวันนี่จะมีอากาศร้อนกลางคืนเย็นวิธีแก้ไขก็คือฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราโรคพืชนะคะแล้วก็โรคที่สำคัญอีกโรคหนึ่งก็คือโรคใบจุดสีดำหรือว่าโรคแอนแทรคโนสหรือโรคตากบ เอ่อเกิดจากเชื้อราทำให้ใบเนี่ยมีจุดสีดำทั่วไปอันนี้น่าจะพบทุกแปลงนะคะแล้วก็อาจจะพบทุกบ้านเลยโรคนี้เอ่อทั้งนี้การปลูกกุหลาบไม่ เขาเรียกว่าไม่เพียงแต่เลือกดูสภาพอากาศที่เหมาะสมต่อการปลูก การดูแลใส่ใจเนี่ยทุกขั้นตอน ก็สำคัญมากด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่จะทำให้ดอกกุหลาบของเราสวยงามแล้วก็ อยู่ให้เราชื่นชมเนี่ยไปนานๆเนาะคุณผู้ฟังอันนี้ก็ต้องใส่ใจ
อืม นะ ค่ะ อา
แล้วก็ไอ้จริงๆตัวนี้ใช้ไตรโคเดอร์มาดูแลได้นะคะ ไม่ไม่แนะนำให้ให้ใช้สารเคมีเนาะเพราะว่าถ้าเราปลูกปลูกไว้บริเวณรอบบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีผลต่อสุขภาพเราได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราปลูกเยอะๆจำนวนมากเพื่อการค้าเราอาจจะ
อืม อืม
เอ่อกำจัดโรคเชื้อรา โรคอาจจะใช้ไพราโซฟอสนะคะ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อัตราอยู่ที่ประมาณ สิบ มิลลิลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือว่าสารเบโนมิล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
นี่ก็ได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราปลูกกันสวยๆอันนี้ไม่แนะนำเลยนะคุณผู้ฟัง
อืม
แต่ฉีดเลยนะสารเคมีมันเสี่ยง
ค่ะ
พี เอช ที่เหมาะสมต่อการปลูกกุหลาบจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด นะคะ
อืม นะ โอเค
เนาะ มีเคล็ดลับอ่าให้ให้เคล็ดลับนิดนึง
อืม ปิดท้ายเลยแล้วกันเนาะ ที่เคล็ดลับเนาะพี่นุ้ย เพราะเวลาจะหมด <chuckles> เออ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
เคล็ดลับก็คืออ่ารดน้ำกุหลาบก่อนและหลังใส่ปุ๋ยวิธีนี้จะช่วยส่งส่งอาหารไปยังบริเวณรากได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพป้องกันไม่ให้เกิดรากไหม้หรือว่าช็อกได้หลีกเลี่ยงการใส่ปุ๋ยในช่วงอากาศร้อนจัดเพื่อป้องกันความเครียดแล้วก็รดน้ำต้นกุหลาบให้เพียงพอรอจนอากาศเย็นลงก็คือถึงจะใส่ปุ๋ยอีกครั้งนะคะฉีดพ่นใบกุหลาบในตอนเช้าเพื่อให้ใบนี้แห้งแล้วก็ช่วยป้องกันโรคได้
อืม ค่ะ
เลี่ยงเลี่ยงตอนกลางคืนหรือว่าตอนเย็นนะเพราะมันจะเกิดความชื้นอันนี้เสี่ยงต่อการเป็นโรคแล้วก็จัดระเบียบต้นกุหลาบให้เป็นระเบียบนะคะ
อืม
เอออย่าให้อย่าให้เกิดการเบียดเสียดกันความโปร่งเนี่ยก็คือกุหลาบของของของคุณผู้ฟังปลูกอยู่ก็จะสวยงามแล้วก็อยู่ได้นะคะ
ค่ะ อืม นะ โอเค วันนี้ก็น่าจะแบบว่าครบถ้วนเนาะ เกี่ยวกับการปลูกกุหลาบ มีเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ มาฝากผู้ฟังเอาไปปรับใช้ดูนะคะ
ใช่ ใช่แล้วก็คือน้องน้องอาทิตยาถามมาเรื่องการขยายพันธุ์ก็คือขยายพันธุ์ก็คือตอนกิ่งติดตาปักชำเพาะเมล็ดได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม อืม นะคะวิธีก็ไม่ยาก
แล้วก็วิธีการสำคัญอีกสุดท้ายก็คือการเลือกสายพันธุ์ที่เรามาปลูกเวลาเราไปเลือกซื้อเราก็ควรเลือกซื้อต้นที่มีความสมบูรณ์แข็งแรงไม่เป็นโรคติดมาด้วยนะคะ
อืม นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่าย ๆ ที่เอามาฝากกันเนาะพี่นุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะน่าจะพอจะเข้าใจในเรื่องการดูแลต้นกุหลาบนะคะคุณผู้ฟัง
อา อา นะ สัปดาห์หน้าถ้าไม่ผิดพลาดก็จะเป็นเรื่องผักเคลเนาะ ที่คุณณัฐกฤตฝากเอาไว้นะคะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะคะ
อืม อะ วันนี้ขอบคุณพี่นุ้ยมากเลยที่มาให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกกุหลาบ คุณเตือนใจน่าจะได้เทคนิคไปเพียบเลยนะคะ
ใช่ก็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 ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่มาฟังเราทุกทุกสัปดาห์นะคะ
อ่า อ่า
อาจจะได้ความรู้ไปไปหลายๆอย่างนะคะ
อ่าโอเค
แล้วก็สามารถมาเพิ่มเติมได้หรือสำหรับใครที่ปลูกอยู่ดูแลอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องแต่ละพืชก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะคะ
ได้เลยขอบคุณมากเลยนะคะพี่นุ้ยวันนี้
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็น่าจะถึงช่วงเวลาที่ต้องกล่าวคำลาแล้วก็เออ
อ่า
ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะน้องคนเต่า
<laughs> โอเคเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะพี่นุ้ยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเราด้วยนะคะว่าที่ร้อยตรีหญิงประภาพรวิกลหรือว่าพี่นุ้ยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณเตือนใจบอกว่าขอบคุณมากค่ะสำหรับความรู้ดีๆยินดีมากๆเลยอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะคุณศรีนินคุณทองนินก็มาทักทายการถามว่าเวียนเทียนที่ไหนครับวันนี้ทำงานค่ะคงไม่ได้ไปไหนเลยนะคะแล้วก็คุณณัฐกิจนะก็แนะนำคุณครีมบอกว่าทุเรียนเนี่ยคุยมาแล้วสาม อี พี นะไปดูย้อนหลังได้เลยนะละเอียดสุดๆเลยนะคะอ่ะโอเค น่าจะไม่มีคอมเมนต์เพิ่มเติมแล้วงั้นวันนี้เดี๋ยวขออ่าขออนุญาตจบไลฟ์ไว้เท่านี้ละกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
เก้าหนึ่ง เกษตรทำเอง